ถึง ถึงดิ ครับนะ โอเค อยู่กับผมเอง ABCX ตอนนี้ก็ เออมาต่อจากคำว่า trust อะไรนี่แหละ trust อะไรไม่รู้นี่ท้อเลย I I L T ฮะ T R U S T แล้วสมมติเอา I L รู้ที่อะไรแล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วทำไงเดี๋ยวไปโอเคนี่โคตรง่ายดีดีแต่ easy bro R I T T L T T U ไม่มี N R ตกอะ L O E กับ V ไม่นะมันต้องมีการเกี่ยวข้องอะไรกันแน่เลยข้างบนมี F ปะ E V ชิปพูดว่าเอ๊ะน่าคิดนะว่าผมก็ตัดคลิปก็มาต่อกันเลยนะครับผมรู้แล้วว่ามันทำยังไง Trust ต้องเอาปื๊บ this bro แล้ว I I L T เนี่ย
วัดเปียกหมดแล้ว
โอเค ตรงนี้เปิดแล้ว เดี๋ยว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  โอเค โอเค ว้า
อืมหกหมดเลย อืม อืม อ๋อ นั่นนะนั่นนะ หกเต็มเลย
ปืบ ต้องขึ้นไปข้างบนแล้วก็ L O L O V E love คำว่ารัก เออ รัก รักแล้วไปไหนอะ รักแล้วไปไหนอะ อืม ถ้าคุณหยุดนิ่ง อ๋อ โอเค มันจะแทงคุณได้ เดี๋ยวบอกหน้าเป็นไปได้ว่า อะไรวะเขา F R มันไม่มันมีความหมายเลย สี่ แล้วไอ้เจ้านี่เขาสร้าง เกียร์ ตัวอะไรวะ ปีศาจร้ายเหรอ Predator ป่ะนี่ คัช ต้องเอาไปต่อกันได้ จะได้เป็นคำว่าตัด โอเค ไปดิ ไปดิ กันโดดฮะ ฮะ O F I I T H ถึง ถึงดิ เดได้ภาพทำปกคลิปสวยๆแล้วครับ
อันนี้มันเปิดไม่ได้เหรอพี่
โอเคนะครับนะ ก็มาต่อกันเลยอะไรนี่ ต้องเดินไป ว้าย พลาดจนได้ครับ ได้ครับ อ๋อ ตรงสุดทางเดินจะเป็น this is a lift ครับ เนี่ยลิฟต์ลงมาดิ ลิฟต์มาแล้ว ไป Chapter ทู อะไรวะ อู้เจ้า กลายเป็นรัดแทนเลย ชึบชึบ A M M O คือ แพลตฟอร์ม เออผมขอตัดก่อน ผมงง ก็มาต่อกันเลย ผมเข้าใจแล้ว S T O P หยุด T S stop โอเค <laughs> สวัสดีลี ไม่ได้อีกเหรอ ต้องสร้างคำว่า stop มาใหม่ stop หยุด D O W N P ด้วย P ตัวหนึ่งมันไม่เกี่ยวนะครับ ตัดออกตัด P ออกไปใส่เป็น stop P นี้ก็น่าจะเอามาต่อไว้ตรงนี้ คำว่า stop ก็มาตรงนี้แน่นอนครับ โอเคได้แล้ว จุบ มันให้อาหารคำว่าอะไรอีกวะ stop เลย หยุด stop อีกคำได้วะ double stop อะไม่ได้อยู่ ขอตัดก่อนนะก็มาต่อกันเลยนะครับ ก่อนทำคำ stop หรือว่ามันต้องเป็น S P L T ได้อยู่ ไปแล้วไปเดินไฟ ความหมายคืออะไรวะ P Split bro
อื ม
S P L T หรือว่าต้อง I วะ เป็นไปได้ว่ามันให้เอาเป็น I แสดงว่าผมต้อง เอา P ตัวนี้มันไม่เกี่ยว L ด้วย S P ตรงนี้ก็น่าจะเป็น I
จะเขียนวันที่ได้ก็
I น่าจะใช่ I กับ T S
อืม
S P I T ตัดครับก็มาต่อกันเลย S P I อ๋อผมรู้แล้ว ไอ T นี่มันหลอนไม่ต้องไม่ต้องนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอา T ลากมาตรงนี้ก่อน แล้วก็เหลือที่ผมต้องเอาตัว L มา โอเคได้ละ S P I L ได้ไหม S P I L เนี่ย อะไรวะ I S P
นี่กล่องมันแรกอะไรวะสิบสี่ป่ะ
T I L E L I T อ๋อ
กล่องมันแรกสิบสี่ป่ะ
โอเคนะครับ Stop This is a very easy เฮ้ยช่วยมาเลยวะ มันไม่อะไรวะ นี่มันมีความหมายแล้วมั้ง O P E ไม่ไม่จะเป็นก็ดี E
อ๋อ ไปเลยเอาไปเอามาให้น้องเลย
โอตัดก่อน
เออแต่มันดังไปทางข้างนอก
อะไรนี่งงอะไร แป๊บแป๊บ อะไรวะ
ทำไมพัดลมไม่พันสาย
เราพักมาอีกแล้วครับเออ
สายเพ่นพ่านอยู่
D O W N ไม่ใช่ ถ้าโหลดมันเต็มแล้วมันน่าจะต้อง
น้องก็อยากดูเลยไม่เกียดไปเอาให้แล้ว
มันน่าจะต้องมีความหมายอะไรสักอย่าง U มี U บ่มี U บ่
เรื่องดีๆดิ
up up ที่แปลว่าขึ้นนะครับ
อ่ะ คานไปเอาเร็วคานเร็วคานคาน
ขอตัดก่อนนะครับ โอเคนะครับก็มาต่อกันเลยนะครับผมรู้แล้วครับว่าคืออะไร
เช้านี้สอบวิชาแล้ว
R I S E rush เปล่า rush ไม่บอกว่าไม่รู้งง ไป S รู้แล้วรู้แล้วทำไงทำไง จุ๊บ Stop O F F ตั้งคำว่า R I S S E มันก็ได้นะ อ๋อ บ่อยแล้วคุณสังเกตเห็นแล้วปะ R I S E แล้วก็ให้มาดูนี่ จึ๊บ มาถึงผมก็ตัดก่อนนะ ก็มาต่อกันเลยนะครับนะ Rush okay bro
ไว้นั่นแหละไม่ว่า
ปึ๊บ บันไดปีนไป อะไรวะคำบนความหมาย this is ความหมาย คืออะไรครับนี่ ก็มันพาไปเจอบอสปะ มอเพิ่มเติม คืออะไรอะ
โอ้
มอโหวต
นี่
เพิ่มเติม
เนี่ยเล่นโทรศัพท์เครื่องนี้เอามาเอาเอาจ้าเอา
Voice O R มอ ขอตัดก่อน ก็รู้แล้วนะครับว่าเออ อ๋อ อันนี้ R E เข้ามา remove E R E M O V E แล้วก็ O กับ T ออก ลบ ลบอะไรวะ มาจากไหนนี่ ไอ้สองคำนี่ รู้แหละ รู้แหละทำไง เอานี่ไปทิ้งก่อน มานี่ เฮ้ย มันเปิดทางเปล่าวะ Remove O กับ T to remove เนี่ยนั่นจะต้องเอามาอยู่ตรงนี้ป่ะ ขอตัดก่อนเก็บผ่านด้วยนะ ออกมา เปิดสิดีอีแต่เปิด โอเค อะไรวะ เหมือนจะมาเปิดตัวนี้ต่อ นี่ไง เชือกไป เอ๊ะ ไม่เกี่ยว เกี่ยวกับผมต้องไปข้างหน้า เฮ้ยอีเวนนี่มา อีกแล้วนะมึงไอ้ขี้กาก ลี เฮียตัวลีไอ้ตัวนี้ อย่านะ อย่านะตบกันเหลาอย่าอย่าอย่า รู้แล้วรู้แล้ว ปึ๊บ อ๋อ สวย เหลือข้างล่าง ข้างล่างที่ยากยาก กลับไปดิ จี จี easy บรา หนีไปไหนลี ลงไปเหรอลงไปใต้ป่าวะ นะไฟไหม้โอเพนเปิด ครอ เฮ้ย ขอกระต่ายก่อนนะครับแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับนะ ครอ จุ๊บ อะไรเนี่ย ลี yes yes เปลี่ยนเป็นอะไร ไม่ What the fuck bro on เปิดอะไร ฮะ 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 โอเค ปึ๊บ ก้า อุ้ยอีกแล้วโหคำเดิมโคตรเกลียดเลย รีวอช นี่มันมีอะไร อ๋อเข้าใจแล้ว โลด ลี ไม่มีความหมายเลยเว้ย โลด โลด สูญเสีย เปลี่ยนเป็น O S S L S S O S เออ บรา L งงว่ะ ไม่ได้ L O S S มีแต่คำว่า rose เนี่ยความหมาย ข้างบนข้างบนเนี่ย มันจะได้ จะทำเป็นอะไร This is the ความหมาย bro ลี ลี รู้แล้วไง Jesus รู้แล้วรู้แล้วค่อนข้างรู้อยู่ R E ผมว่าอย่างนี้ครับ ดึง E มา มันทับโอน what the fuck bro Jesus อ๋อผมสามารถเอาตัว R กับ E มาได้ โอเคนะครับ ไป มาได้สองตัว ตัดก่อน เอาละครับผมก็ต้องขอตัวลาไว้ก่อนแค่นี้นะครับนะไว้เจอกันใหม่ part หน้า โอเคกินดูนะครับ